อืมเจอแล้วไหมใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ใช่นึกว่าเจอ เออใช่ไหมคุณยศอะไรนี่ว่าในต้นเขาไม่มีอะไรไงผมดูว่ามันไม่มีอะไร
เออใช่
พอมันไม่มีอะไรปุ๊บถ้ามันมีน้ำยงน้ำย้อยเรายังเห็นเรายังเห็นมองไงตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรคือผนังเซลล์พวกนี้มันก็แตกไงเห็นไหมพวกนั้นมันผนังเซลล์มันยังแตกออกแตกออกอยู่ คือถ้าถ้าเปลือกมันไม่แตกเนี่ยมันยังพอว่าอันนี้เปลือกเขาแตกถ้าเปลือกเขาแตกก็แสดงว่าในต้นเขายังมียังมีการดูดอาหารได้ อ่า ก็ยังว่าเออมันในเมื่อเปลือกเขาแตกเนี่ยเบายุทธมาดูตรงนี้ถึงจะเห็นชัด
ในอาจารย์
นะเนี่ยเปลือกเขาแตกอย่างนี้เนี่ย
อ๋อเนี่ยไปโน่นนี่นี่ครับ
รอยแตกเนี่ย รอยแตกเป็นร่องอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ถ้ารอยแตกเป็นร่องอย่างนี้ก็คือว่าในผนังเซลล์เขาไม่ได้ถูกทำลาย
ครับ
แต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวที่ดูดอาหารส่งขึ้นไป
ราก อ๋อ
อ่าแต่ตอนนี้ผมบอกว่าเอาตัวนี้อัดเข้าไปปุ๊บมันเมื่อเขาดูดตรงนี้ได้นิดหน่อยแล้วเขาไปส่งเสริมพวกนั้นให้แข็งแรงส่งให้ใบออกแข็งแรงปุ๊บตอนนี้เดี๋ยวพวกนี้มันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับอาจารย์
ในสิบห้าพอดอเดี๋ยวมันช่วยบริหารจัดการ
อาจารย์มาสะดุดที่ต้นนี้คืออะไรครับอาจารย์
เหมือนใบมันสลด
เหมือนใบมันสลดใช่ไหม
ครับก็เลยจะอยากจะรู้ว่า อะไร
อาจารย์เดินมาสังเกตเห็นต้นทุเรียนต้นนี้ มีอาการ
ใบสลด
ใบสลดนะพี่น้อง
ครับ
ทั้งๆที่มีลูกอยู่ ก็เลยอยาก รู้แล้วก็อยากเรียนรู้ด้วยว่ามัน มันเกิดจากอะไร
กำลังหา
กำลังหาต้นตอและสาเหตุ
ต้องดูที่รากอย่างเดียว
นะ อืมมันจะส่งผลเห็นเห็นรากที่รากเลยใช่ไหมอาจารย์
อืมแต่ว่าถ้าอยากให้ดีเอาน้ำฉีด
อ๋อน้ำฉีดโคน
น้ำฉีดโคนแล้วก็จะเห็นว่าถ้ามันมีรากดำแต่ว่าตอนนี้มันแปะมันแปะฟอสโฟไปแล้วนี่แต่ไม่รู้ว่ามันจะยั้งได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูใบที่เดี๋ยว
ครับ ครับ
อ๋อไม่เท่าไหร่ ใบเริ่มเขียวอยู่ ตัวนี้มันทรุดนานยังเฮีย
ต้นนี้ ตอนแรกก็เออนานแล้วครับ แล้วก็ผมก็ใส่
ฟอสโฟไปยัง
ฟอสโฟใส่ไป
ไปเออ
ใส่เป็น สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้ว เนี่ยใบถ้าใบมันอย่างนี้หมายถึงว่าเหมือนผมหาตัวมันไม่เจอไงถ้ามันมีจุดน้ำออกนี่จะหาเจอ
อ่า
อืม
มันไม่มีน่าจะอยู่ที่รากแล้ว
ก็แสดงว่าดูเราดูที่ต้นนี่ก็คือมันไม่เจอไม่มีใช่ไหมอาจารย์
เออ ไม่มี
ถ้ามีมันจะแสดงออกไงอาจารย์
คือถ้าในต้นต้องมีน้ำออก
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมเห็นมันไม่มีรอยน้ำไง
ครับ
ไม่มีรอยน้ำ
รอยน้ำดูในโคนก็ไม่เห็นนะ
เออ ไม่ไม่ในโคนมันไม่เห็นหรอกเพราะมันฝังดิน
แต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็น ตรงลำต้นนี่มันไม่ไม่แสดงอาการเนอะอาจารย์
แต่ผนัง
แต่ว่ามันไปแสดงออกที่ใบใช่ไหมอาจารย์
เออแต่ผนังเซลล์ก็แตก
อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูว่าเพราะว่าเขาบอกว่ามันทรุดนานแล้วไง
ครับ
แต่ว่าใบมันใบใหม่ออกมาดันเข้ม
อืม
แต่ใบใบฝั่งนี้เหลืองก็แสดงว่านี่ถ้าเป็นก็เป็นรากนี้นั่น
ครับ
นี่รากฝั่งนี้
แล้วก็ใบใบร่วงด้วยนะอาจารย์เนาะใบเหลืองร่วง
อืมถ้าเป็นก็เป็นฝั่งนี้นี่ถ้าดูใบฝั่งนี้นะใบฝั่งนี้จะเหลืองใบฝั่งนู้นจะไม่เหลือง
ไหนครับอาจารย์ อ๋อ
นี่ต้องดูฝั่งนี้ถ้าถ้าเกิดก็เกิดจากโคนตรงนี้เลย นี่ถ้าเกิดต้องเกิดจากรากแถวนี้
ครับ น่าจะมีอาการตรงนี้
อืม แต่ว่าพออัดฟอสโฟไปแล้วมันอาจจะ
อาจจะยับยั้งอาจจะยั้งยั้งได้เนอะอาจารย์
ยั้งยั้งยับยั้ง เออเดี๋ยวจะให้เอามาอัดเพิ่ม อืม
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เนี่ยพี่น้องต้อง
อืม
ต้องหมั่นสังเกตใช่ไหมอาจารย์
มันสังเกตหน่อย
ครับ
คือถ้าเห็นใบใบเนี่ยใบแสดงอาการอย่างนี้นี่มัน
ครับอาจารย์
ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องผิดปกติ
ครับ
เนี่ยถ้ายอดแห้งไปอย่างนี้เลยยิ่งผิดปกติใหญ่เลยนี่ ถึงไม่อย่างนี้ยิ่งผิดปกติ
อ๋อ
เนี่ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวลองให้อัดฟอสโฟเข้าไปอีกดิ
ครับ
ถ้าอัดฟอสโฟเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวต้องให้ดูตาม ผมไม่แน่ใจข้างบนไม่น่าจะมีอ่ะเพราะมีมันต้องมีน้ำซึม
ครับ
อืมตอนนี้มันไม่มีน้ำซึม
แสดงว่าเขาเป็นมาตั้งนานแล้ว
อ่า
นี่พี่น้อง
นั่นแหละ
ใบเขาจะสลด
ใบสลด
แต่ตอนนี้คือได้ฟอสโฟมาช่วย
ครับ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะ
ไปได้กี่น้ำ
ไปได้กี่น้ำ
เออเพราะว่าผมไม่มั่นใจรากนี้
ครับผม
เนี่ยรากฝั่งนี้แหละนี่ที่มันทำให้ใบสลดเนี่ย
อืมแต่ใบใหม่ที่ออกมาเป็นเขียวๆอยู่นะอาจารย์เนาะ
แต่ว่า ก็ก็ยังเขียวๆอยู่ก็ดูว่าฟอสโฟมันจะดันได้เท่าไหร่
ครับผม
เออเดี๋ยวไม่งั้นก็ให้อัดไปเพิ่ม ครับ
อืม
ถ้าอัดไปเพิ่มแล้วจะเป็นยังไงค่อยว่ากัน
ครับผม
ผมไม่แน่ใจว่ารากตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย ถ้าผมว่าผมว่ารากนี้ ถ้าฉีดน้ำเห็นเลยนั่น แต่ว่าอัดก่อนเพราะตอนนี้มันมีลูก
มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งเป็นสองปีแล้วครับมันมันก็ไม่ตาย
เพราะ ไม่เป็นไร อัดอัดเลย อัดให้หนักเลย
ครับ
นี่แหละอัดพอกมันนี่หนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วยอัดเลย อัดมากเท่าไหร่ยิ่งได้ เพราะว่าตอนเอาตัวนี้คือตอนนี้ให้ให้มันกินทางผนังเซลล์นี่เพราะว่าในรากมันดูดอาหารไม่ได้ก็ให้มันมาดูดเอาตรงนี้แทน
ครับครับ
อืมเจอแล้วไปใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ใช่นึกว่าเจอ เออใช่ไหมคุณยศ อะไรนี่ กระดูกไหม หรือว่าผนังเซลล์
ได้ไหม
กระดูกหรือผนังเซลล์
อืม
กระดูกไหม หรือผนังเซลล์
โอเค
อ๋อผนังเซลล์ไม่เป็นไรอ่ะโอเคเอามาอัดผนังเซลล์มันเลย
ครับ
ขูดออกขูดออกอัดผนังเซลล์มันเข้าไปนึกว่ากระดูกถ้าเป็นกระดูกแล้วเป็นเรื่องเลยนั่น โอเคอัดเข้าไป ให้มันดูดกินฝั่งนี้เอา
ครับ
ในรากมันดูดไม่ได้ก็ช่างมันเดี๋ยว
กระดูกคืออะไรครับ
กระดูกหมายถึงว่าแก่นมันอ่ะ
แก่นมันแก่นอ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นผนังเซลล์ไม่มีปัญหาผนังเซลล์พวกนี้มันดูดอาหารได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นแก่นนี่ก็คือมันดูดไม่ได้
ครับ
เออตัวนี้ผมนึกว่าเป็นเป็นกระดูก ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอัดเข้าไปเลยสักสี่สี่กิโล สี่ห้ากิโลก็อัดเข้าไปอัดให้มันหนักหน่อย
อืม ต้นนี้เขาป่วยเนี่ยเราต้องเพิ่มให้เขาใช่ไหมอาจารย์
คือตอนนี้คือถ้าเอาน้ำมาฉีดเนี่ยผมว่ารากดำอ่ะ
ครับ เออใช่ใช่น่าจะให้ให้เฮียยศลองทำดูเหรอครับ
ไม่ได้ เป็นลูก
อ๋อ
เขามีลูก
อ๋อเขามีลูก
<laughs> ถ้าฉีดต้องฉีดต้นที่ไม่มีลูก
ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับโดนแดดน้อยกว่าอาจารย์
อ๋อ
มันมันมันตรงนั้นถ้ามันเป็นมันเป็นมากกว่านั้นหรอกครับ อืมต้องดูว่าเนี่ย
ครับ
ปัญหาของมันคืออัดอัดเลยครับอัดให้มันเป็นพอกไปอย่างนี้เลย
ครับ
ให้มันกินทางนี้เพราะว่าธาตุอาหารสี่ตัวอยู่นั้นมันกินได้
เขาจะช่วยอะไรอาจารย์ถ้าเกิดอัดเราอัดเยอะขนาดนั้น
ผนังเซลล์เขาดูดอาหารได้
อ๋อ
วันนี้ถ้าสมมติว่ารากเขาดำเนี่ยเขาดูดไม่ได้
ครับ
อ่าก็ต้องให้กินตรงนี้แทน เอออัดเข้าไปเขาว่าเป็นมันเป็นธาตุเย็น
ครับ
อ่าตอนนี้พวกนั้นก็ใส่ปกติไปเพราะตรงนี้มันค่อยๆมันซึมผ่านไปซึมผ่านไปปุ๊บพอใบมันออกปุ๊บมันสังเคราะห์แสงได้มันเดี๋ยวมันจะมาของมันเอง
อ๋อเขาจะมาดูแลรากตรงนั้นเอง
พวก เขาจะมาดูแลเองแล้วก็แล้วก็ใส่สารปรับปรุงดินปกติไปเพราะว่าในต้นเขาไม่มีอะไรไงผมดูว่ามันไม่มีอะไร
ครับ เออใช่ใช่
พอมันไม่มีอะไรปุ๊บถ้ามันมีน้ำยงน้ำย้อยเรายังเห็นเรายังเห็นมองไงตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรคือผนังเซลล์พวกนี้มันก็แตกไงเห็นไหมนั่นแหละพวกนั้นมันผนังเซลล์มันยังแตกออกแตกออกอยู่ คือถ้าถ้าเปลือกมันไม่แตกเนี่ยมันยังพอว่าอันนี้เปลือกเขาแตกถ้าเปลือกเขาแตกก็แสดงว่าในต้นเขายังมียังมีการดูดอาหารได้ อ่า ก็ยังว่าเออมันในเมื่อเปลือกเขาแตกเนี่ยบ่าวยุทธมาดูตรงนี้ถึงจะเห็นชัด
ในอาจารย์
นะเนี่ยเปลือกเขาแตกอย่างนี้เนี่ย
อ๋อเนี่ยพันนี่นี่นี่
รอยแตกเนี่ย เนี่ยรอยแตกเป็นร่องเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ารอยแตกเป็นร่องอย่างนี้ก็คือว่าในผนังเซลล์เขาไม่ได้ถูกทำลาย
ครับ
แต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวที่ดูดอาหารส่งขึ้นไป
ราก อ๋อ
อ่าแต่ตอนนี้ผมบอกว่าเอาตัวนี้อัดเข้าไปปุ๊บมันเมื่อเขาดูดตรงนี้ได้นิดหน่อยแล้วเขาไปส่งเสริมพวกนั้นให้แข็งแรงส่งให้ใบออกแข็งแรงปุ๊บตอนนี้เดี๋ยวพวกนี้มันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับอาจารย์
ในสิบห้าพอดอเดี๋ยวมันช่วยบริหารจัดการแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่เยอะเพิ่ม อยากใส่เป็นถุงก็ใส่ไปเถอะถ้ามันฟื้นขึ้นมาคือคือมันจบ
อืม
แต่ถ้าใส่เล็กๆน้อยๆบางทีมันไปสู้กับเชื้อโรคตรงนี้ไม่ไหวนี่ผมว่ารากนี้แหละนี่นี่ เนี่ยถ้าฉีดดีๆแต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้ไงเพราะว่าต้องให้ลูกออกก่อน
อืม
ถ้าฉีดเข้าไปปุ๊บคือตัวที่ส่งเสริมตัวอื่นมีปัญหาปุ๊บมันจะให้ให้ทำให้ลูกไม่แก่
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไงมันก็พอประคองมันได้อยู่หรอกตอนนี้
ครับ
นั่นแหละ ถ้าจะว่าตัวอื่นไม่น่ามีปัญหาเพราะตัวอื่นมันไม่มันไม่ได้มีผลกระทบถึงขนาดนั้น
ครับ
นั่นแหละลองตัวนี้ดู
นี่นะพี่น้องต้นนี้นะครับ
อันนี้ใบอะไร
อันนี้ใบบ่อนครับ
หม่อนอะไร
บ่อน ฮิมาลายันครับลูกยาวเป็นคืบเลยครับ
อ๋อบอลฮิมาลายันออกสีเขียวๆเหมือนตัวหนอนนะนะ
ไอ้เขียวๆดำๆครับ
เออเขียวดำๆเหมือนตัวหนอน
ครับเขาจะหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยครับ
หวานนะอาจารย์ อันเนี้ย
เนี่ย
ครับ
ลูกไม่มีครับ
ครับ
พอเวลาอันนี้อันนี้ตัดตัดไปเยอะแล้วนะครับนี่โอ้รอยตัดน่าจะไปเกินยี่สิบสามสิบลูกนะ มันเลยเป็นทุเรียนแบบเข้าเนื้อเข้ากล่องพอดีไงบ่าวยุทธ
ครับอาจารย์
อืม
ทรงเขาสวยนะอาจารย์
อีกอย่าง ก็ก็คือเราดูที่ที่ยอดใบเขาน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดู <coughs>
ทรงสวยและต้นเสมอกันดีอาจารย์
คือออกซินกำลังเริ่มทำงานก็คือพวกใบแตกตายอดกำลังเริ่มออกทำงาน
ครับ
คือก็อย่างนี้แหละที่บอกว่าถ้าทุเรียนเราตัดยอดปุ๊บมันจะง่ายในการบริหารจัดการ
อืม ใช่ใช่ครับอาจารย์
อืม แล้วเวลามันออกลูกมันออกเป็นแบบ step ของมัน คือมันดูแบบ คือมันดูทรงสวยอะเอาง่ายๆ
ครับ
คือบางคนเขาแตกมาอย่างนี้เขาตัดยอดให้มันแตกเป็นพุ่มใช่ไหมอ่าเขาเขาก็ได้เป็นลูกห้อยตามต้นตามต้นเขาก็ดูอีกแบบหนึ่ง
ครับอาจารย์ อ๋อ
อันนี้ทุเรียนสิบปีฟอสโฟเขาอัดแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเรื่องเรื่องโครงสร้างของโลกมันไม่น่าจะไม่กี่ต้นแล้วครับดูแล้วผมลองมองดู
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็ลูกฟุตบอลอะไรนี่ ผักขะแยงหรืออะไรนี่ ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ผักกระแยง
เออใช่เว้ย
ผักกระแยงอาจารย์โอ้งามด้วย
ฉีดฮอร์โมนผักขะแยงขึ้น
ผักกระแยงยอดผักบุ้งเต็มเลยอาจารย์
โอ้เขาตัดเยอะแหละแต่ละต้นแต่ละต้น
ครับ เห็นบอกเมื่อวานตัดไป
สิบเท่าไหร่สิบกว่าตัน
สิบสองตันเลยอาจารย์
สิบสองตัน
สิบสองตัน
สิบสองตันทุเรียนยังเต็มต้น
ทุเรียนเต็มต้นอยู่เลยพี่น้อง
อืมเขาบอกว่าเขาเคยได้เท่าไหร่นะสี่สิบตัน
ครับ
สี่สิบตันทุเรียนยังเต็มต้นตัดไปสองรอบแล้วยี่สิบกว่าตันแล้ว <laughs> เอาบ่าวยุทธขอหวยไหม
กล้วยน้ำว้าก็ไม่ใช่ว่าต้นเล็กๆพี่น้อง
ยอดยอดเขาเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะออกพอลูกหมดปุ๊บเขาเตรียมตัวที่จะออก
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันกี่ไร่นะ
ยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่สามร้อยกว่าต้นใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่า คือเขาไม่ได้ปลูกปลูกถี่เขาปลูกเอาจำนวนเขาจะเอาปลูกเอาน้ำหนัก
ครับ
ปลูกปลูกกับคนยี่สิบกว่าไร่เนี่ยบางคนก็ปลูกไปเท่าไหร่ ห้าหกร้อย
ครับ
อันนี้เขาปลูกเอาแค่นี้ ครับส่วนมากก็จะเป็นทุเรียนทุเรียนที่อย่างที่ผมบอกอ่ะคือถ้าทุเรียนได้โครงสร้างอย่างนี้มันห่างอ่ะ
เพราะว่า
ทุเรียนที่ได้น้ำหนัก
ครับ
อืมแต่ถ้าทุเรียนมันถี่ปุ๊บมันจะได้เขาเรียกอะไรมันมันแสงไม่พออะไรไม่พอมันจะได้ความมันจะได้ไม่เต็มที่
ทุกอย่างก็เป็นองค์ประกอบหมดนะอาจารย์
มันองค์มันเป็นองค์ประกอบอย่างที่บอกว่าปีนี้นี่คือน้ำหนักทุเรียนเขาอย่างลูกเอานี่ลูกประมาณนี้ ที่ เอาตัวไหนนี่เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เห็นไหม
ฝั่งนี้ก็ได้อาจารย์
นี่นี่
นี่นะพี่น้อง เนี่ยไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่ถ้าอย่างนี้เนาะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้สมมติว่าปกติปีที่แล้วก็ได้ประมาณสองโลห้า
ครับ
ปีนี้มันขึ้นมาเกือบโลหนึ่ง
ใช่เจ้าของสวนบอกว่าน้ำหนักเพิ่มแล้วอาจารย์
น้ำหนักมันเพิ่มมากไงเพราะว่า
ครับ
คือเนี่ยที่คุยกันตอนนั้นเขาบอกว่าลูกขนาดนี้มันอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้มันขึ้นมาเป็นลูกละโลเลย
อืม
เขาบอกว่าตัดตัดตัดไปเท่าไหร่นะอ่าตัดเต็มนั้นเขาได้เขาเคยได้แปดเนาะ
ครับ
ได้แปดได้เก้าปีนี้มันมาสิบสองเงี้ย
สิบสองตันไงอาจารย์
เท่าเท่าเท่ากันอ่ะ
ครับ
แล้วก็หนอนแมลงหนอนแมลงแทบจะไม่ได้ฉีดยา
อืม
<laughs> ลูกน้องเขาบอกว่าอะไรนะโอ้โหยาก็ไม่ต้องฉีด
ยาก็ไม่ต้องฉีด แล้วก็แล้วก็แปลกใจนะอาจารย์ว่าเอ้ยใช้น้ำหมักอะไรดำๆน้ำหมักอะไรดำๆกิน
<laughs> อืม ฉีด นั่นแบบดำๆกินก็กินกินทะแม่งทะแม่ง <laughs> อยู่ได้ไง
กินทะแม่งทะแม่งแล้วอยู่ได้ไง ขนาดเขาฉีดเคมีนี่เขาฉีดวันเว้นวันนะอาจารย์เนาะ
ยังเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ยังเอาไม่อยู่
เอาเอาผักขะแยงไปออมเขียดไหม
ได้ฉีดเยอะไหมยา
แต่ก่อนแต่ก่อน
แต่แต่ก่อนฉีดเยอะครับ
แต่ก่อนฉีดเยอะ
ใช่ครับบางบางทีฉีดเอาแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ก็มีครับ
ฉีดฉีดจนเมา
นะ ตอนฉีดความรู้สึกยังไงตอนที่เราให้ฉีดยา
เมา
ผมฉีดยาก็รู้สึกเมาเมามึนๆตื่นเช้ามานี่ก็ไม่ค่อยอารมณ์อร่วยเท่าไหร่ครับ
อยากฉีดไหม
อ๋อยาฆ่าแมลงไม่ครับ
ไม่อ๋อ
ปีปีนี้ปีนี้ห่างๆ
เพราะ ครับ
อืม
ปีนี้พอ
ทีนี้ก็
พอไม่ได้ฉีดไอ้ไม่ได้ใช้ยาแล้วมาใช้น้ำหมักหนึ่งสองสามเนี่ย
ใช้ใช้อยู่แต่แต่ใช้น้อย
ใช้น้อยใช่ไหม
ครับ
รู้สึกเป็นไงตอนไปฉีด
ความรู้สึกก็แตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะว่า อ่ามาฉีดน้ำหมักแล้วมันแบบ มันมันดีอ่ะดีดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็อะไรต่ออะไรครับหลายๆอย่างเลยครับ
อ๋อ
มาฉีดเพลิน
ใช่ครับ มันบางทีบางทีโดนตัวโดนหน้าโดนอะไรไม่ไม่
<laughs> ไม่เยอะดมไป
เป็นไรไหม
ต้องกลัวครับ
ดมไป
อ๋อไม่ต้องกลัว
ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงนี่บางทีนี่เรามองขึ้นไปก็ไม่รู้เนาะบางที
ตกใส่ตัวเราเอง
ใช่ตกใส่ตัวตกใส่ตามหน้าครับ
อันนี้
ผมบอกผมบอกว่าไม่ต้องรีบฉีดค่อยๆเดินฉีดสบายค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละนิด
รู้ไหมน้ำหมักมันทำมาจากอะไร
เออ
อ่าไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า กินไข่ไหม
ไข่กินครับ
กินนมไหม
กินครับ
กล้วยกินไหม
กินครับ
เออไอยอดผักกินไหม
กินครับ
ผลไม้กินไหม
ครับ
กินเห็ดไหม
เห็ดกินครับ
เออนั่นแหละอาจารย์ทำจากพวกนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
เออถ้ามันตกใส่เราเนี่ยก็ถือว่าเอออายุยืนเลยแบบนี้ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออเพียงแต่ว่าเรามีจุลินทรีย์มาย่อยสลายแต่อาจารย์ขี้เกียจทำกลิ่นหอมเมื่อก่อนทำกลิ่นให้มันหอมคิดไปคิดมามันเสียเวลาและอีกอย่างหนึ่งเวลามันทำหอมมันใช้เวลาอีก ขนาดแต่ทำขนาดนี้มันยังใช้เวลา <laughs> เอาตามสภาพเอาเอาแบบ original
ครับผม
มาอย่างไงไปอย่างนั้นเลยเออให้พืชมันตอบสนองเอาให้มันตอบโจทย์เอาอันนี้ก็ก็มันไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ผมเอามาหมัก
เออ ครับ
พอมาหมักปุ๊บก็ถ้าเราถ้าเราตายเราก็ตายตั้งแต่กินกล้วยแล้วมั้ง
ใช่
เออไม่ต้องมาต่อกินไม่รอดมาพ้นน้ำหมักแล้วเนาะเออตั้งแต่กินทุเรียนแล้วแหละเออเพราะว่าก็เอาเนื้อทุเรียนมาหมักด้วยไงก็ก็เป็นองค์ประกอบตรงนี้เออเอาปลาจากนี้มาต้มกินก็น่าจะตายตั้งแต่ตอนต้มเป็นตัวแล้วเนาะ
ครับ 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 ครับใช่ครับ
เออไม่ต้องมาทำน้ำหมักแล้ว <laughs> นี่นี่คือนี่คือถึงบอกว่าแต่ว่าเวลาหมักนะอาจารย์หมักต้องใช้เวลา
<laughs>
มันไม่ใช่มาหมักห้าวันสิบวันมันไม่เหมือนที่ให้คุณยศหมักเคมี
ครับ
ใช่ไหมอันนี้มันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแค่ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ครับเห็นไหมคือคือทางคุณยศเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสวนพอได้ความรู้ปุ๊บ ทางคุณยศเขาก็เลยเอาแบบง่ายคือ มันทำมาทุกอย่างแล้วแหละก่อนจะมาเจออาจารย์
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคุณยศ
ใช่ครับ
อะไรดีนี่คือเจ้าของสวนผมไม่เคยบอกว่าเจ้าของสวนไม่มีไม่ไม่อดปุ๋ย ไปทุกสวนก็บอกว่าอยู่นี่ขอจะบอกว่าอะไรขาดเขาไปตลาดแป๊บเดียวได้มาเต็มคันรถใช่ไหมแต่ที่เขาไม่เอามาคือพอดอ <laughs> จริงๆเขาแจกฟรีบางทีเอามาก็ไม่รู้จะต่อยังไงไง
ครับ อ๋อ พอดอ ครับ
อันนี้บังเอิญว่ามามีความรู้อาจารย์ให้ความรู้ว่าพอดอเนี่ย ถึงเราจะเอามาหมักเรากว่าจะได้ใช้มันใช้เวลานานเอาแค่รุ่นคนยศเนี่ย เผลอๆจะยังไม่ได้ใช้
ครับ
อ้าวตอนนี้คุณยศอายุเท่าไหร่ ห้าห้ายัง
ห้าสิบสี่
ห้าห้าสิบฝานะครับ
เออห้าสิบกว่าใช้เวลาหมักอีกยี่สิบปีเอา
ห้าสิบสาม
เออ
เออผมหมักมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า ตอนนี้ผมห้าสิบเจ็ดเพิ่งจะได้ใช้
อืม ครับ
เออถ้าคุณยศมาหมักตอนห้าสิบสาม
ใช้ตอนไหนอะ
ใช้ตอนไหนอะ เห็นไหมนี่คือหลักการไง
<chuckles> ครับ
คือบางอย่างเนี่ยซื้อก็ซื้อบางอย่างทำก็ทำอาจารย์ไม่ได้หวงวิชาถูกไหมอันไหนที่ทำได้ผมก็บอกว่าคุณยศเอาปุ๋ยเคมีมา
ครับ ครับ ครับ
เอาเคมีมาเลย
อืม
เพราะว่าไม่มีอะไรในท้องตลาดที่มันจะดีเท่าเคมีทั้งตัวมันไม่มีหรอกครับ
ครับ
ถ้าไม่โกหกกัน
ครับ
ขี้วัวดีไหมก็ดี
ดี
ดีครับ
ขี้ไก่ดีไหมก็ดีแต่ผมบอกว่าธาตุอาหารในนั้นมันไม่เพียงพอ
ดี
จะบอกว่าหมักขี้ไก่ทำทุเรียนเอาทุเรียนเอาแบบเอาง่ายๆเนี่ยเคยได้สี่สิบตันแล้วจะทำให้มันได้ห้าสิบตันหกสิบตัน
ครับ
คุณจะใส่กี่พันรถคันรถสิบล้อ มันถึงกี่ได้
อืม ครับ
ใส่มากมันก็เป็นปฏิปักษ์อีก
ครับ
เพราะอัตราสิอัตราเรทมันมีเห็นไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันเร็วมันทันใจและมันเพียงพอต่อพืชก็มีวิธีเดียวเอาเคมีนั่นแหละมาหมัก ใส่กับอินทรีย์วัตถุที่อาจารย์พูดเลยของอาจารย์เนี่ยเอาใส่มาใส่สารปรับปรุงดินเพิ่มเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเอาเคมีมาหว่านเพียวๆผมก็บอกแล้วว่าเคมีมันเป็นปฏิปักษ์กับดินกับพืชมันกินได้แต่กินได้แค่สองสามเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์อืม
ครับ
มันไม่ได้มากินเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมก็เขาใส่มาก่อนไง
ครับ
เห็นไหมเมื่อก่อนเห็นบอกว่าอ่าเก็บทุเรียนแต่ละรุ่นถามว่าเอาแค่สิบตันเนี่ย
ครับ
เผลอๆหนอนครึ่งหนึ่งมั้งเจ๊ <laughs> เดี๋ยวนี้หนอนอยู่แค่สองสามร้อยโลที่จริงไอ้พวกไอ้ลาติดๆแต่มันแค่ทับกันดำเฉยๆมั้งมันก็ไม่ใช่ลาหรอกเขาคัดออกแต่ผมเอาเฉพาะหนอนอย่างเดียว
อืม ครับ
คงไม่เกินร้อยลูกอ่ะคงไม่เกินร้อยโลอ่ะถ้าโดยหลักๆเพราะว่าพวกนี้มันช่วยยับยั้งมัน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 ยั้งกันไว้มันยั้งกันไว้เนี่ยปีปีนี้คุณยศต้องปีหน้าเดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าคุณยศเอาน้ำตาลทรายแดง
อืม
ครับ
หมักใส่ถังไว้ก่อน เอาไว้ในถังต่างหากไว้เลยหมักใส่น้ำไว้รอ
ผักใส่น้ำไว้เฉยนะครับ
หมักใส่น้ำไว้เฉยๆก่อนแล้วเอาน้ำตัวนั้นนะมาหมักกับจุลินทรีย์อีกทีหนึ่งตอนที่เราจะใช้งาน ตัวน้ำตาลจะไม่ตกค้าง
อืม
มันจะได้ไม่เป็นคราบ
อืม ครับ
เอ่อก็คือเอาเอาเอาพอดอเอาเอาไอ้จุลินทรีย์น้ำหมักสูตรสามกับสูตรสูตรสูตรสองอ่ะเลี้ยงมันไว้ก่อน เลี้ยงทิ้งไว้เลยเป็นพันลิตรอะไรก็แล้วแต่เพราะเราต้องการเอาตรงนั้นมาใช้งานเราก็ไปทอนว่าเราใช้ทีละสองร้อยสองร้อยลิตรเนี่ยเราใช้กี่กิโลแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราเอาตรงนั้นทอนไว้
ครับ
เราก็จะจะใช้น้ำตัวนั้นกลับมาเพราะมันจะทำให้ไม่ไม่ไม่เสียผิวเวลามันไม่ตกคราบ
ครับ
เพราะว่ามันโดนจุลินทรีย์กินก่อนเห็นไหมแต่ถ้ามาใส่ปุ๊บสมมติห้าวันเจ็ดวันมันยังเหลือ
อืม
ใช่ใช่ครับ
นะเห็นไหมแต่ว่ามันที่คุณยศบอกว่าเนี่ยว่าดีนะคือเอาตัวนี้มามันยังมีเวลาได้ห้าหกเจ็ดวันถ้าคุณยศไปเพียวเนี่ยยิ่งหนักกว่าเก่านะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็เหมือนจะได้ใช้น้ำล้างนะ
อืม
โอ้ ผมเคยฉีดไปสองรอบก็กว่าจะได้ถึงระดับเนี้ยครับ
เออก็ไม่เป็นไรครับต่อไปนี้เรารู้แล้วว่าทุกอย่างต้องเข้ากระบวนการหมักให้มันยาวขึ้น
ครับ
เห็นไหมตอนนี้คุณยศรู้แล้วว่าอาจารย์ให้ยาวขึ้นสมมติว่าพอทุเรียนเริ่มเริ่มเริ่มรุ่นนี้รุ่นหรือรุ่นกำปั้น
ครับ
คุณทำตัวน้ำตาลไว้รอเลย พอตัวอื่นอาจารย์ก็ทำไว้ให้แล้วแค่เอามาบวกกันอีกประมาณห้าวันเจ็ดวัน
ครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยปล่อยไปค่อยจัดการมัน อันนี้มันเป็นเอาศึกษาร่วมกัน
ครับผม
ครับอาจารย์
จับจุลินทรีย์ทุกตัวให้มันถอดเสื้อพงเสื้อผ้าออกคือเราไม่เห็นตัวมันหรอกแต่เราอยากรู้ทั้งคู่ คุณยศก็อยู่สวนก็อยากรู้เอาอาจารย์ก็มาเติมความรู้ให้จับตัวผู้มันถอดเสื้อเนี่ยมันมีหำมีเหมือนของเราไหมเนี่ยเราก็พากันดูกันเออตัวนี้ตัวผู้ไว้ตัวนี้ตัวเมียไว้มันก็จะเหมือนของเราไหมเนี่ยเราก็เรามาคุยกันแบบสนุกสนานว่าเออมันฉีดไปแล้วเป็นอย่างนี้อาจารย์มันดูว่าทีนี้ก็เอาอย่างลูกขนาดนี้อ่ะบ่าวยุทธจะไปหาท้ากับเขานะเสียตังค์อีก <laughs> ลูกทุเรียนขนาดนี้สี่โลครึ่งห้าโลไปเถียงเขา
ครับ ใช่
<laughs> ขนาดเจ้าของสวนบอกเท่าไหร่ ห้าโลห้าห้าโล
ห้าโล ห้าโล
ช่างกิโลเจ็ดโลอย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันขึ้นมาที่นี่ก็น้ำหนักขึ้นอยู่นะ
ขึ้นครับ
ขึ้นเออนั่นแหละคือเราก็อยากน้ำลูกเท่าเก่าอะไรเท่าเก่าก็ช่างมันแต่ว่าถ้าน้ำหนักมันขึ้นตัวนั้นก็เอาไม่ได้ลงทุนเกินเก่าเนาะ
ครับ
เออมันก็ยังโอเคนะประมาณนี้แต่คนที่โอเคมากคือคนนี้
ครับ นี่
ทำไมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง <laughs>
อา <laughs>
เอาจริงๆนะปี
มันดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ปีหนึ่งฉีดสักเอาผมให้ตีมาปีหนึ่งฉีดสักห้าเที่ยวก็ยังดีอ่ะ
ครับ
ถูกไหมเออดีกว่าอะไรนะสามวันทีสี่วันครั้งอ่ะ
ครับ ใช่
ไปก่อนไม่ได้ครับต้องบ้าพลังครับ
บ้าพลัง
บาง
<laughs>
บางทีฉีดไปวันนี้เราเอาไม่อยู่อีกสองสามวันก็ต้องฉีดอีก
เอาเอาอีกอ่า
เอาอีกเออ
คือคืองงไหม ว่าแค่ น้ำในกระป๋องดำๆมันเอาอยู่ มันก็งงนะ
อืม
งงครับ
เออ
เนี่ย
ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอี่ยวกันนะบ่าวหยุด
ครับอาจารย์
ผมก็บอกว่าถ้าทุกคนมีความเชื่อมั่นเรื่องพอดอ
ครับ
พอดอมันไม่ใช่ว่าใครทำกรมพัฒนาที่ดินเขาทำ
ใช่ครับ
กระทรวงเกษตรเขาทำถ้ามันไม่ดีจริงไม่อะไรจริงเนี่ยทำไมเขาจะไม่ให้เกษตรกรอย่างเราใช้ ต้องเข้าใจนะแล้วเขาไม่ได้มีซื้อมีขายเขาแจกฟรี
อืม ครับ ครับ
แต่ว่ากระบวนการในการหมักนี้มันใช้เวลาก็อย่างผมถามคุณยศคุณยศตอนนี้อายุเท่านี้ถ้าหมักมันจะอีกสิบปีสิบห้าปีมันจะใช้ตอนไหน
ครับ ครับ
อาจารย์หมักตั้งแต่อายุยี่สิบยี่สิบกว่าเพิ่งจะได้ใช้
ครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมอันไหนที่ทำก็ทำอันไหนที่นำมาต่อยอดก็ต่อยอดอันไหนนำมาประยุกต์ก็ประยุกต์
ครับ
เพราะเราต้องการผลผลิต
ครับ
นี่แหละเป็นหลักๆแค่นี้
ครับ
อ่าโอเคเนาะ
โอเคครับผม ขอบคุณอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมแล้วก็เจ้าของแปลงสวนเฮียยศครับผม
ครับครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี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 ครับ